ค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะบ้านสุกโดนนะทางเข้าบ้านนะคะโอ้ยมีแต่หลุม สางห่าง เข้าบ้านยากมากนะคะ บ้านสุกโดนตำบลนาน้ำแท่งนี่เกิดมาจนโตยังไม่เคยเห็นทำถนนสักที ถนนยัง หลุมเยอะมากนะคะ บ้านสุกโดนนะคะ นะคะหลุม เยอะมากไม่มีที่จะหลบอะเวลาขี่มาตอนกลางคืนนะ บางทีก็ตกหลุมค่ะมอเตอร์ไซค์หลายคัน หล่มอยู่แถวนี้บาดเจ็บไปหลายๆอยู่ค่ะ ระยะทางประมาณ2 กิโลนะคะจากบ้านโนนน้ำแทงมาสุกโดน ซอยปรับปรุงด่วนนะคะเนี่ยโอ้ยมีแต่สางห่างค่ะ ทางเขาบ้านกันดารแห้งพี่จังอยู่อำเภอเมืองอยู่ นะคะรถ มอเตอร์ไซค์นะคะกำลังมา หลบหลุมกันสนั่น ทางเข้าบ้านนะคะกันดารมาก